ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับกับ อี พี ที่สอง กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกวันลุมพินีที่เวทีมวยลุมพินีให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่ Instagram เมธาเจ็ดสี สี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีรายเสียงมวยให้ฟังทุกวันมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองและมีข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่เก้าพฤษภาคมค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องของฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานวันนี้จะเปิดสนามซานซิโร่รับมือกับทางโบโลญญานั้นของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟช่วงเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับทางเจ้าบ้านนะครับทางเอซีมิลานนั้นก็มีทางเซโจคอนไซเซาคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางโบโลญญานั้นก็มีทางวินเซนโซอิตาเรโนคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านครับคือทางครับเอซีมิลานนั้นนะครับมีชนะสี่แพ้ไปหนึ่งล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางเจนัวมา สองหนึ่ง ส่วนทางโบโลญญานะครับผลงานนะครับมีชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอกับทางยูเวนตุสมา หนึ่งหนึ่ง ฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดเสมอเสมอวัดใจกับทางเจ้าบ้านนะครับทางเอซีมิลานเป็นต่ออยู่ที่ราคาเสมอนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ว่ามีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพของทางเอซีมิลานเจ้าบ้านครับเป็นเรื่องของวันนี้ line up นักเตะจะเป็นของสี่สามสามหน้าสามตัวนะครับผู้รักษาประตูเป็นเจ้าไมเมยองยืนเฝ้าเสาให้ทางเอซีมิลานสี่ปราการหลังแผง back four จะบันทางเจ้านะครับมัตเตโอครับกัมเบียนกับทางเจ้าครับสเตฟาอียานครับฟาร์มโรวิดครับก็จะรับบทบาทเป็นสองติดฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าฟิยาโก้ครับโทโมรีวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าอาเร็กนะครับซีมาเนสนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางเจ้าบ้านทางเอซีมิลานนะครับแผงแดนกลางครับจะวางทางเจ้าครับรูเบนนะครับลอสตักตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับทียานี่ครับโรดอสนะครับและตัวที่สามจะเป็นทางเจ้าเตโอไอนองเลสนะครับกับไปด้านของสามแดนกลางทางเอซีมิลานค่ำคืนนี้นะครับวันนี้สามประสานแดนหน้าจะเป็นทางเจ้าคิดเตียนกับฟูริสิตตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองครับซานดิอาโก้ครับกิเมเนสนะครับและอีกหนึ่งนักเตะคือทางเจ้าฟาวเฟริกนะครับก็เป็นรายชื่อของทางเอซีมิลานทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับต่อไปเราไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างทางโบโลญญานะครับทางโบโลญญาครับเป็นเรื่องของวันนี้ line up นักเตะจะเป็นของระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นทางเจ้าลูคัสนะครับสโคบัสกี้ยืนเฝ้าเสาให้ทางโบโลญญาสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นเจ้าลอเรนโซครับดาซานเวตรีครับกับทางเจ้าเซนนะครับดูเคมี่ครับก็จะรับบทบาทเป็นสองติเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเจ้าจอนะครับลูคิลี่นะครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นเจ้าฮวนครับมิรันดานะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางโบโลญญาค่ำคืนนี้นะครับแผงแดนกลางจะเป็นทางเจ้าครับเรโมโฟเรอร์นะครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองครับรูอิสนะครับเฟอร์กูสันนะครับและอีกหนึ่งนักเตะคือทางเจ้าริคาโดครับโอซิลูนี่ครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางนะครับโบโลญญาครับวันนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจากนั้นเย็นนะครับออสการ์ตัวที่หนึ่งครับตัวที่สองครับนิโคโรครับกัมเบียกิตนะครับและมารินาปั้นจะเป็นแนวของทางเจ้าครับไทยนะครับดัตลิงกานะครับก็เป็นรายชื่อของทางครับโบโลญญานะครับฟุตบอลคู่นี้ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับมุมมองผมมวยหูเมธานะครับในบ้านต้องยอมรับว่าในด้านของทางนะครับเจ้าบ้านก็คือด้านของทางเจ้านะครับเอซีมิลานครับถือว่าแข็งแกร่งมากแข่งในบ้านนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับผมมวยหูเมธาครับผมชอบทางเจ้าบ้านครับก็คือทางเอซีมิลานวันนี้จะเปิดสนามซานซิโร่สามารถเฉือนชนะทางโบโลญญาไปได้ราคาเสมอเสมอเท่านั้นจัดไปครับที่ทางเอซีมิลานราคาเสมอเสมอจัดไปที่ทางเอซีมิลานนะครับคู่ต่อมาครับบุนเดสลีกาที่เยอรมันค่ำคืนนี้มีแข่งกันหนึ่งคู่บวกบวกนะครับต่อปอปอเจอกับทางออฟเฟนไฮฟุตบอลคู่นี้รองในทางออฟเฟนไฮนะครับและคู่ต่อมาครับฟุตบอลนะครับเลก้าของประเทศสเปนค่ำคืนนี้กาลาพามัดวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางราโยบาเยกาโน่ครับฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางเจ้าบ้านครับบอลหนีตายรับพามัดนะครับและคู่ต่อมาได้ของฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพค่ำคืนนี้นะครับช้างกระทืบโรงโคเวนตี้วันนี้เจอกับทางนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับในด้านของทางครับโคเวนตี้ต่ออยู่ที่ราคาปอปอร้องที่ทางซันเดอร์แลนด์นะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดด้านของวันนี้ฟุตบอลฮอลแลนด์ครับทเวนเต้นะครับเจอกับทางเจ้าเฮลาเคิลฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางวิลเลียมทเวนนะครับอ่ะวันนี้ก็เรื่องของฟุตบอลห้าคู่จัดให้แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่เมธาวิเคราะห์วิจารณ์กับด้านของมวยและฟุตบอลพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ